เวอร์ อ่ะฮะกดสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับเลือกไปตรง Java แล้วก็กดสร้างไปเลยนะครับ
Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, I'm on the table.
โอเคครับก็กราบสวัสดีผู้ชม ทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้นะครับมาอยู่กับผม Mus Ender Dark นะครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนทุกคนนะครับเล่นมาครับไอดีเสียเล่นกับเพื่อนนะครับอันนี้ผมไม่มีใครมาช่วยทำนะครับเพราะว่าน้องผมก็กลับบ้านไปแล้วนะ ก็ เราจะมาดูวิธีการทำก็อื่นครับเปิด Google มาก่อนก็ได้แล้วพิมพ์คำว่า A ชื่อว่า Aternos นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้แค่ ทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะ ลิงก์ Aternos เนี่ย เอ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้สิ ของผมเล่นมันเยอะแล้วไง ผมไม่ต้องสงสัยนะไม่ต้องแปลกใจนะ ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ ครับเดี๋ยว อันนี้ Aternos เซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แป๊บนึง มันเป็นอะไรวะ เอะ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมไปหาลิงก์แป๊บนึง ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับทุกคนนะ ตอนนี้นะครับผมเจอละ <coughs> นะเวลาทุกคนกดลิงก์นี้มานะครับ ขอลอกลิงก์แป๊บทุกคนเจออันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเจอหน้านี้ให้เลื่อนลงมาครับ แล้วก็กดสร้างมาเพื่อเล่นนะครับเล่นทันทีไปเลยกดเรียกคำว่าทันทีไปเลยนะครับ ก็มันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมก็กดสร้างเซิร์ฟเวอร์ กดสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับเลือกไปตรง Java แล้วก็กดสร้างไปเลยนะครับ อันนี้จะเปิด ID แท้นะครับก็ได้หรือ ID เถื่อนก็ได้นะมาเราจะมาแนะนำกันนะครับว่าใช้เวลาอะไรตรงไหนบ้างนะปิดไป อันนี้ไม่มีอะไรไวรัสนะครับเพราะว่าผม เล่นกับน้องผมมาเยอะแล้ว อันนี้ก็คือวิธีนะครับ ผมจะทำเป็นแยก mod นะเดี๋ยวผมจะมาสอนที่ลง mod นะครับเหมือนเดิมในอันนี้เลยผมจะมาสอนนะอันนี้คือเลือกเวอร์ชันนะครับเนี่ยเวอร์ชันอันนี้คือเลือกซอฟต์แวร์มันจะมีอยู่หน้านี้อยู่แล้วนะครับทุกคนถ้าอยากเล่นปกติไม่ต้องกดเลือกอันนี้นะครับใครอยากเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับกดไปตรงนี้นะกดไปตรงนี้ รอสักพักเนี่ยมันจะขึ้นมานี้นะ ให้ทุกคนเลือกเวอร์ชันอะไรไปก็ได้1.17 แล้วกันผม ติดตั้งไป ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็คือมันติ๊กถูกแสดงว่าติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ออกมาเลย นี่ก็เป็น 1.17 แล้ว ถ้าใครนะครับ อันนี้นะ นี่ แบบ เอ้ย ลองเปิดแล้วทำไมมันไม่ได้ นี่ ให้ทุกคนครับ กดมาตรงตั้งค่านะ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ใครอยากปรับผู้เล่นก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมไม่ปรับนะ จะกดมาที่คำว่าเถื่อนนะครับ เป็นการเปิดเถื่อนให้ ID เถื่อนเล่นได้นะครับ กดติ๊กถูกไป แล้วก็รอนะครับ ติ๊กถูกเสร็จแล้ว ที่เหลือก็แล้วแต่จะปรับเลยนะครับ ก็ นี่ เดี๋ยวผมจะมา ก็เดี๋ยวผมขอเวลาเปิดเซิร์ฟเวอร์แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนผม เปิดเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้ว บ๊ายบาย ไป ทุกคน ผมลืมอย่างหนึ่ง ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กดยอมรับ ฉันยอมรับทุกอย่างไปเลย นะครับ ตกลง นะครับ กินน้ำโค้กนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์ <laughs> นะครับ ก็กำลังเตรียมพร้อมนะครับ ก็ไม่ต้องรอเลย แค่รอนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้ามาครับหรือตัดไปก่อนครับ บ๊ายบาย ครับ ก็ตอนนี้ผมเป็นการเปิดเซิร์ฟเสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับ มันเปิดเซิร์ฟ มันจะมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้งอะไรมันเนี่ยครับ ก็เป็นการเปิดเซิร์ฟแล้วครับ ถ้าใครอยาก เล่นนะครับ ก็ก๊อป ID นี้ไปให้เพื่อนก็ได้นะครับ ขอโทษที แล้วก็รอมาครับผมครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอตัดไปตรงนะครับ เข้าเสร็จแล้ว มันจะได้ไม่เสียเวลา มาครับ ตอนนี้ <coughs> แป๊บนึง <laughs> ขออภัย ตอนนี้ครับ เรา เปิดเซิร์ฟหรืออะไรเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนผมลืมบอกนะครับ อย่าให้เวลาตรงนี้หมดนะครับ ถ้าเวลาตรงนี้หมดคือเท่ากับต้องเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับ มา จะมาบอกวิธีเข้านะครับ กดไปตรงผู้เล่นหลายคนนะ หรือ multiplayer เนี่ยมั้ง นะครับ ก็ใส่ไปเลย นี่ ใส่อันไหนไปก็ได้นะ อันล่างเลย อันบน อันนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ต้องรอ จริงๆไม่ต้องรอก็ได้นะ รอแป๊บ นี่ เรียบร้อยครับ แป๊บหนึ่งกำลังเข้า นี่ เสร็จแล้ว ได้จริงนะครับ ถ้าทุกคนแบบ เอ้ย คุณเป็นคนเปิดเซิร์ฟ มันก็ต้องได้ไหม ไม่ใช่ครับ ถ้าคุณปิดตัวคุณอันนี้นะ เนี่ย มา แต่ว่ามันมีข้อเสียคือตรง มันแบบกระตุกหรือมันเป็นที่คอมหรือมันเป็นที่อะไรไม่รู้นะครับ ดูสิ ดู นะครับ ก็ เอาไว้ดีกว่า นะ ก็นะครับ ก็ใครอย่าลืมมากดติดตามช่องผมนะครับ ก็กดปิดไปเลยก็นะ ถ้าใครไม่อยากอันนี้ละ กดปิดไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย